สวัสดีครับ พบกันเป็นเช่นเคยครับ ที่รายการเพลงนี้ต้องฟังนะครับ รายการที่พาทุกคนไปฟังเพลงอินดี้นอกกระแสรวมถึงสัมภาษณ์ศิลปินด้วย แล้ววันนี้จะเป็นศิลปินคนไหนมานั้น เราไปดู เอ็ม วี ก่อนดีกว่า จะเป็นเพลงอะไรนั้นไปดูพร้อมๆกันครับ
ที่เธอมาทำอย่างนั้นมันเพราะอะไร บางครั้งฉันก็ดีใจที่เธอพูดแบบนั้น แต่สุดท้ายฉันไม่แน่ใจ กับสิ่งที่คิดกัน ความรู้สึกลึกๆมันคืออะไร เพราะสิ่งที่เธอทำให้คนอย่างฉันกระวนกระวายจนเอาไปฝันอยากถามสักครั้งมันใช่ความจริงบ้างไหม ระหว่างเราสองมันคืออะไรก็ยังสงสัยไม่กล้าที่จะเดา ทุกๆครั้งที่เธอเข้ามาทำดีให้กันเธอรู้สึกเหมือนฉันบ้างไหม หรือจะให้ตัวฉันไปคิดไปฝันคนเดียวเดาเองเรื่อยไป เธอจะพูดความจริงหรือให้ฉันคิดไปไกลแต่ไม่ว่ายังไงฉันก็เลิกคิดถึงเธอไม่ได้จริงๆ เวลาที่จับมือฉันเธอคิดยังไง รู้ไหมฉันแทบละลายที่เหมือนได้ความหวัง แต่ถ้าเธอไม่คิดอะไร ก็ช่วยสงสารกัน ถึงแม้จะเจ็บก็พูดตรงๆได้ไหม เพราะสิ่งที่เธอทำให้คนอย่างฉันกระวนกระวายจนเอาไปฝันอยากถามสักครั้งมันใช่ความจริงบ้างไหม ระหว่างเราสองมันคืออะไรก็ยังสงสัยไม่กล้าที่จะเดา ทุกๆครั้งที่เธอเข้ามาทำดีกันเธอรู้สึกเหมือนฉันบ้างไหม หรือจะให้ตัวฉันไปคิดไปฝันคนเดียวเดาเองเรื่อยไป เธอจะพูดความจริงหรือให้ฉันคิดไปไกลแต่ไม่ว่ายังไงฉันก็เลิกคิดถึงเธอไม่ได้จริงๆ ระหว่างเราสองมันคืออะไรก็ยังสงสัย ไม่กล้าที่จะเดา ทุกๆครั้งที่เธอเข้ามาทำดีกัน เธอรู้สึกเหมือนฉันบ้างไหม หรือจะให้ตัวฉันไปคิดไปฝันคนเดียวเดาเองเรื่อยไป เธอจะพูดความจริงหรือให้ฉันคิดไปไกลแต่ไม่ว่ายังไงฉันก็ละคิดถึงเธอระหว่างเราสองมันคืออะไรก็ยังสงสัยไม่กล้าที่จะเดา ทุกๆครั้งที่เธอเข้ามาทำดีกันเธอรู้สึกเหมือนฉันบ้างไหม หรือจะให้ตัวฉันไปคิดไปฝันคนเดียวเดาเองเรื่อยไป เธอจะพูดความจริงหรือให้ฉันคิดไปไกลแต่ไม่ว่ายังไงฉันก็ละคิดถึงเธอไม่ได้จริงๆ ระหว่างเราสองมันคืออะไรก็ยังสงสัยไม่กล้าที่จะเดา ทุกๆครั้งที่เธอเข้ามาทำดีกันเธอรู้สึกเหมือนฉันบ้างไหม หรือจะให้ตัวฉันไปคิดไปฝันคนเดียวเดาเองเรื่อยไป เธอจะพูดความจริงหรือให้ฉันคิดไปไกลแต่ไม่ว่ายังไงฉันก็ละคิดถึงเธอไม่ได้จริงๆ
กลับมาแล้วคุณผู้ชมเมื่อกี้นะฮะเราไปฟังเพลงมานะครับแต่ว่าตอนนี้ศิลปินพร้อมที่จะสัมภาษณ์กับเราแล้วฮะกับสาวสวยน้อง Fongbeer สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก่อนอื่น แนะนำตัวหน่อยครับให้กับผู้ชม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อ Fongbeer นะคะ ชนาการขุนวังค่ะ มาจากค่าย จี ดี Entertainment ค่ะ
จี ดี Entertainment พูดถึงกันเลยมาร่วมงานกับ จี ดี Entertainment ได้ไงครับ
ก็เริ่มแรกเลยเนี่ย ก็คือร้องเพลงทั่วไปอยู่แล้ว แล้วก็
อืม
รู้จักกับพี่จ้ำที่เป็นเจ้าของเพลงที่แต่งแต่งเพลงให้นะคะ
อืม
รู้กับพี่จ้ำ รู้จักกับพี่จ้ำมาสักพักหนึ่ง แล้วก็ทีนี้พี่จ้ำก็เลยชวนมาร้องเพลง
ชวน
คือแต่งเพลงเบื่อไว้ แล้วก็เลยชวนมาร้องเพลงว่าสนใจไหมเนี่ย มีค่ายเนี้ยแนะนำมาหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยสนใจเพราะว่าในใจตัวเองลึกๆแล้วเนี่ย นอกจากจะทำงานประจำแล้วก็คืออยากเป็นนักร้องด้วย
เราชอบร้องเพลงด้วย
ใช่ มันเป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กด้วย ก็เลยลองมาสมัครค่ายนี้ดูเพื่อที่จะลองทำตามฝันตัวเองดูค่ะ
แล้วก็ได้มาร่วมงานกับ
ใช่แล้วก็ได้มาร่วมงานกับที่ค่ายก็คือดีใจมาก
อ่าแล้วพูดถึงซิงเกิลแรกเพลงเบื่อ ความหมายเพลงเป็นยังไงครับ
ก็เพลงเบื่อนะคะ ก็คือคนสองคนเนี่ยคบกันรักกันมานาน แล้วก็พอคบกันมานานเนี่ยก็ไม่กล้าบอกเลิกกัน แต่ว่ารู้สึกเบื่อไปแล้ว ในแต่ละวันเนี่ยก็คือทำตัวเหมือนยังรักกันอยู่
อา
แต่ก็ไม่ได้รักกันขนาดนั้น แบบละเลยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยบ้างค่ะ
แล้วอย่างงี้แต่งมางี้ ตอนเขาแต่งมาเนี่ย พี่เขาได้ถามเราไหมว่าเคยมีอาการอะไรแบบนี้ไหม?
ก็ยังไม่ได้ถามเขาแค่ว่าชอบเนื้อหากับชอบเพลงไหม อันนี้แค่ฟังท่อนที่แบบว่าเป็น demo นะคะ ส่งมาให้เป็น demo ก็คือชอบแล้ว
ชอบแล้ว
ก็คือเอาเลย เดี๋ยวหนูไปทำความรู้สึกให้มันเบื่อเอง
<laughs> แสดงว่าไม่เคย ไม่เคยเบื่อใคร
<laughs> ยังไม่เคยเบื่อ เดี๋ยวพอฟังเพลงหนูเบื่อเลย
แต่
เบื่อเลยตอนนั้นเลย
แต่จะบอกว่าถ้าไปฟังเพลง อ่า ในยูทูบแล้วบอกเลยฟังยังไงก็ไม่เบื่อ
อ่า
เพราะว่ามีรูปน้องนอน น อยู่
ใช่ นอนอยู่ตรงนั้น แต่ว่าถ้ามองนานๆก็อาจจะหลับนะคะ
<chuckles>
ไม่ต้องเบื่อ ยังไม่ทันเบื่อเลยหลับก่อน
โอเค พูดถึงเพลงได้มาร่วมงานกับเพลงนี้แล้ว
<laughs>
ความหมายเพลงก็เล่าไปแล้ว คราวนี้เรามาถามอีกนิดหนึ่งว่า แนวเพลง แนวเพลงที่ ที่มาทำกับทางค่าย Genie Entertainment เนี่ย
ค่ะ
เป็นแนวไหนครับ?
แนวเพลงเป็น อาร์ แอนด์ บี ค่ะ
อาร์ แอนด์บี
กึ่ง อาร์ แอนด์บี หน่อยๆค่ะ ก็ตอนแรกก็ทำการบ้านมาอยู่พอสมควร เพราะว่าส่วนตัวไม่ค่อยได้ฟัง อาร์ แอนด์ บี สักเท่าไหร่ จะไปฟังแบบอะคูสติกซะมากกว่า
อืม
แล้วก็พี่จ้ำจะให้การบ้านมาก่อนที่จะไปอัดเพลงว่าแนวเราจะไปเป็นแบบนี้นะ ให้ลองไปฟัง อาร์ แอนด์ บี เยอะๆทั้งสากลแล้วก็ของไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างงี้ Fongbeer มี เขาเรียกว่าแรงบันดาลใจหรือ idol ที่เป็นตัวอย่างในการที่เราชอบเพลง อะไรงี้ไหมครับ?
มีค่ะ ถ้ามี idol เลยก็จะมีศิลปินสองท่านที่ตั้งแต่เด็ก
อา ใครบ้างครับ?
ก็คือพี่ดาเอ็นโดรฟินกับพี่แพทวงเคลียร์
อา โอ้โฮ เสียงสวย ๆ เสียงดี ๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่จะเป็นไอดอลตั้งแต่เด็ก คือพี่ดาเอ็นโดรฟินจะเป็นนักร้องหญิงคนแรกที่ทำให้รู้สึกว่าอยากเป็นนักร้องและอยากร้องเพลงก็
อืม
ฝึกร้องเพลงเขาทุกเพลงเลยตอนเด็กๆ
ตัวเล็กแต่มีพลัง
ใช่ ฝึกร้องเพลงเขาทุกเพลง คือร้องได้ตั้งแต่เพลงคืนข้ามปีตั้งแต่แรกเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วอย่างพี่แพทล่ะครับ?
ของพี่แพทก็ฝึกเรื่องเกี่ยวกับพี่แพทเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ในด้านของลมหายใจเวลาร้องเพลงก็มา adapt กัน
อืม
แล้วก็มาดูตัวเองว่าลักษณะเสียงของตัวเองเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอที่จะไปได้ไหมก็เอาความรู้ของเขามาประยุกต์ใช้
อืม แล้วเป็นไงทำงานซิงเกิลแรก ตอน ตอนได้รู้ว่ามีซิงเกิลแรกปล่อยไปแล้ว รู้สึกตื่นเต้นไหมครับ?
รู้สึกตื่นเต้นนะคะ คือตอนแรกก็มีกังวลนิดหน่อย แต่ว่าพอได้พูดคุยกับโปรดิวเซอร์ของตัวเองเงี้ยค่ะ แล้วก็พูดคุยกับพี่ๆในทีมงานค่าย รู้สึกว่า relax ขึ้นเยอะมาก พี่เขาก็คือให้กำลังใจทุกอย่าง
อืม
แล้วก็สอนวิธีการร้องเพลง วิธีการแบบปรับเสียงนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม จะถามอยู่พอดีว่ามันยากไหมกับการที่เรา ปกติเราชอบร้องเพลงอยู่แล้ว แล้ววันหนึ่งเราต้องมาเป็นศิลปิน อย่างเงี้ย มันต้องปรับหรือมันต้องที่จะฝึกอะไรเป็นพิเศษกว่า เนี่ยไหม?
ยากค่ะ ถ้า ถ้าถามจริงๆ ระหว่างที่เราร้องปกติเราอาจจะร้อง cover ใช่ไหมคะ ร้อง cover เนี่ยคือเพื่อทำให้สิ่งที่ตัวเองรัก
อืม
แล้วก็แค่ถ่ายทอดออกไป ก็คือเพราะว่าอันนี้เป็นเพลงของตัวอย่างต้นฉบับที่มีกันอยู่แล้วซึ่งเขาประสบความสำเร็จแล้ว
อา ครับ
แต่พอวันหนึ่งมันเป็นซิงเกิลของเราเอง มันเป็นเพลงของเรา เราจะต้องทำยังไงให้เขารู้สึกว่าเขาชอบเหมือนเราด้วย มันต้องถ่ายทอดออกไปให้ได้
มันจะยากตรงที่เรื่องแบบอารมณ์นะ
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องของอารมณ์ เป็นเรื่องของเนื้อหาที่ ทุกคนเวลาฟังครั้งแรกเราต้องรู้สึกว่าอุ๊ยเพลงนี้ดีเพลงนี้ความหมายดีเพราะที่แบบทำให้หลายๆคนอยากเอาไป cover หรือร้องตามได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม แต่พี่ฟังแล้วบอกเลยเพราะมากเพราะมากพี่ฟัง
โอ้ขอบคุณค่ะ
โอเคนอกเรื่องนิดนึงก่อนที่เราจะเป็นศิลปินก่อนที่เราจะมาร้องเพลงเนี่ยได้ข่าวมาว่าเป็นเคยทำอาชีพหนึ่งที่แบบสาวๆหลายๆคนนี่ใฝ่ฝันมากเลย
โอ้ยก็เป็นอาชีพหนึ่งที่หนูใฝ่ฝันเหมือนกันก็คือแอร์
คือแอร์ คืออาชีพแอร์โฮสเตส
ใช่ตอนนี้ก็ยังทำอยู่ค่ะ
ยังทำอยู่ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ยัง
ใช่ตอนนี้ก็ยังทำอยู่ ก็อยู่ในสถานการณ์ไปค่ะตามสถานการณ์ช่วงนี้ก็อาจจะมีบินน้อยลงแต่ก็ยังทำงานอยู่
ก็แสดงว่าเดี๋ยวตอนอ่าทำงานปกติเขาอาจจะไปร้องบนเครื่องให้คุณฟังนะฮะ
อ่าใช่ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปร้องนะคะ
<laughs> ก่อนเขาเรียกว่าก่อนก่อนครับไม่ทราบว่ารับชาหรือกาแฟน้องเป็นตัว
<chuckles> แอบโปรโมทไปในตัวค่ะแอบกระซิบกระซิบผู้โดยสารไปในตัวค่ะ
<laughs> อ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวสักครู่เราให้น้อง Fongbeer มาร้องเพลงนี้สดๆให้ฟังดีกว่าแล้วเดี๋ยว
ได้ค่ะ
ช่วงหน้ามาคุยกันต่อ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
โอเคค่ะ
เบื่อไหม ต้องทำอะไรแบบนี้ ต้องแสร้งทำเป็นว่ารักกันดี แต่ความจริงกลับตรงข้ามกัน เบื่อไหม ต้องฝืนใจพูดคำนั้น พูดว่าคิดถึงพูดว่ารักกัน เพื่อปิดบังอะไรในใจ หลอกกันไป ให้พ้นวันต่อวัน เหมือนไม่แคร์กันบ้างเลย ปากบอกว่ารักกัน ที่ทำไม่ใช่เลย รู้กันดีว่าเรากอดโดยไม่เต็มใจ เจ็บปวดแทบทุกวัน บางครั้งก็แทบตาย หัวใจย่อยสลายไปกับความรัก ที่มันหลอกลวง เหนื่อยไหม ต้องทำอะไรแบบนี้ ปั้นหน้าให้กันให้มันดูดี แต่ความจริงกลับตรงข้ามกัน เหนื่อยไหม ต้องฝืนใจทำแบบนั้น ทำมาเป็นหวานทำเป็นรักกัน แต่ความจริงไม่ใช่เลย หลอกกันไป ให้พ้นวันต่อวัน เหมือนไม่แคร์กันบ้างเลย ปากบอกว่ารักกันที่ทำไม่ใช่เลย รู้กันดีว่าเรากอดโดยไม่เต็มใจ เจ็บปวดเจ็บทุกวันบางครั้งก็แทบตาย หัวใจย่อยสลายไปกับความรัก ที่มันหลอกลวง ปากบอกว่ารักกันที่ทำไม่ใช่ เลย รู้กันดีว่าเรากอดโดยไม่เต็มใจ เจ็บปวดแทบทุกวันบางครั้งก็แทบตาย หัวใจย่อยสลายไปกับความรัก ที่มันหลอกลวง
เย
จบ้ไปแล้วกับเพลงเบื่อแต่บอกเลยว่าฟังไงก็ไม่เบื่อเพราะว่าเราได้ยินเสียงเพราะๆแล้วก็หน้าตาสวยๆของน้อง Fongbeer ไป
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ชมบ่อยๆครับน้อง
นี่ลอยแล้วเนี่ยก็เกือบลอยแล้วเนี่ยขึ้นไป
<laughs> โอเคมาพูดถึงเพลงที่ปล่อยไปเบื่อ กระแสตอบรับเป็นไงบ้าง
คือต้องยอมรับจริงๆว่าดีค่ะดีเกินคาดไว้เยอะมากคือความเป็นนักร้องครั้งแรกที่เพิ่งออกซิงเกิลมา
อืม
มีคนฟังเกินหนึ่งร้อยคนหนูก็ว่าเยอะแล้ว
โอ้เยอะเยอะนะเอาจริงๆเยอะนะ
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้ยอดวิวก็คือครึ่งแสนแล้วเท่าเท่าที่ปล่อยมายังไม่ถึงเดือน
โห ก็ถือว่าสำหรับศิลปินหน้าใหม่แล้วก็พูดถึงคน่ที่มีเพลงแรกได้ได้ขนาดนี้ก็เยอะนะห้าหมื่นนี่ถ้าเกิดตีเป็นคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตหนึ่งนี่ได้ทั้งฮอลล์แล้วนะ
ใช โอ้โห
มีคนดูห้าหมื่นคนอ่ะใช่ไหม
ใช่ใช่แบบว่าก็ต้องให้เพื่อนเรียกเพื่อนมาอีกทีหนึ่งนะคะ
แล้วแบบมีเพื่อนๆแซวเราไหมฮะหรือยังไง
ก็ตอนแรกเวลาไปอย่างเช่นไปทำงานในที่ทำงานเงี้ยค่ะเราก็จะเป็นทั่วไปแต่พอหลังจากที่ปล่อยซิงเกิลไปทุกคนก็จะเรียกนักร้องหมดเลยตอนนั้นก็ไม่เป็นแอร์แล้ว <laughs> ไม่เป็นแอร์แล้วทุกคนเจอหน้าก็จะเรียกนักร้องอย่างเดียวเลย
อ๋อ ไม่เป็นแอร์แล้ว อืม แล้วตอนนี้ยังไม่มี เอ็ม วี คิดว่าอนาคตจะมีไหม
เร็วๆนี้ค่ะเร็วๆนี้มี plan ทำ เอ็ม วี เรียบร้อยแล้วเนื่องด้วยสถานการณ์ก็เลยยังเอ่อเลื่อนไปก่อนแต่ว่า plan ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม เอ็ม วี จะออกประมาณไหนกระซิบได้ไหมฮะ
อาอย่างนี้ต้องแอบต้องต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าให้ติดตามในช่อง จี ดี Entertainment ดีกว่าค่ะเดี๋ยวจะมีปล่อยแบบเป็น
อ่ะ
teaser มาก่อนค่ะ
อืมเศร้าไหม เอ็ม วี นี้เศร้าไหมทาง
ต้องเศร้าหนูบอกเลยว่าตั้งแต่เพลงสามวิแรกต้องร้องไห้
คือเรื่องมันเศร้า
มันช็อตค่ะ อะไร อะไรมันช็อตคะ
<laughs> เอาต่อต่อต่อแล้วอย่างนี้
<laughs>
เอ็ม วี เร็วๆนี้มีให้ดูแน่นอน
มีให้ดูแน่นอน
และ หลังจากปล่อย เอ็ม วี แล้วจะมีผลงานอะไรใหม่ๆให้เราดูไหมครับ
ก็ต้องติดตามกันต่อไปที่ช่องค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือจะดัน เอ็ม วี ให้เต็มที่ก่อนกับเพลง ทำให้ดีที่สุดในเพลงแรกค่ะ แล้วก็มีผลงานใหม่มาแน่นอน
เล่นเองไหม เอ็ม วี นี้คิดว่าได้เล่นเองไหม
ก
นางเอกหรือเปล่า
็ ต้องหนูต้องเป็นนางเอกอยู่แล้ว หนูต้องเป็นนางเอกอยู่แล้ว ก็คือถือต้นไม้อยู่ข้างหลังนะคะ
<laughs> ต้อง ต้องรอติดตามต้องรอติดตาม
<laughs> เป็นคนยื่นทิชชู่ให้นางเอกอะไรอย่างเงี้ยร้องร้องไห้
อืมโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาในรายการช่องเกี่ยวกับ T-Sports ครับเกี่ยวกับกีฬาช่องของเราเราพูดถึงเนี่ยอย่างแอร์เงี้ยต้องมีเราเป็นแอร์เงี้ยต้องออกกำลังกายเป็นนักร้องก็ต้องออกกำลังกายเรามีแบบชอบเล่นกีฬาหรือชอบออกกำลังกายไหมครับ
ก็ที่บ้านจะเป็นยิมค่ะ จะทำยิมขนาดเล็กๆไว้ ก็จะทั้งวิ่งต่อยมวยแล้วก็ฟิตเนส
อ่าเอาเป็นว่า
อยู่ที่บ้าน
หนุ่มๆครับเขาต่อยมวยเป็นนะครับ
<laughs> ต่อยมวยได้นะคะ
ต่อยมวยได้นะครับ
ต่อยมวยได้นะคะ
ก็มีต่อยมวยเล่นพวกฟิตเนสทั่วไป
ใช่เจอเด็กวิ่งผ่านหน้าบ้านหนูก็ว่าไล่ต่อยหมดเลยตอนเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ซ้อมซ้อมอ๋อไม่ใช่
เด็กคนแก่
เด็กคนแก่นี่เก่งมากเลย
<laughs> แล้วแล้วมันมีผลต่อการในการที่เราได้เป็นใช้ในการร้องเพลงไหมเช่นแบบระบบการหายใจ
<laughs> ใช่ค่ะ อันนี้ช่วยเรื่องปอดเยอะมาก เพราะว่าบางทีเราใช้เสียงสูง ต้องใช้ลมหายใจเยอะ
อืม
มันต้องออกกำลังกายนิดนึงค่ะ
เออแต่เพลงนี้เสียงสูงจริงนะ
ใช่ เพราะว่ามีคน cover ไปหลายคนก็คือบอกว่าเหนื่อยมาก ก็คือก่อนช่วงที่ต้องไปทำการบ้านนะคะ ก็ต้องออกกำลังกายด้วย
ถามจริงอัดใช้เวลานานไหมครับเนี่ย
ก็ถ้าอัดจริงๆประมาณไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะ ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาที
เก่งนะ
ประมาณสี่สิบเพราะว่า
สำหรับสำหรับนักร้องใหม่หนึ่งคนใช้เวลาแค่แค่หนึ่งแค่ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนี่เก่งเก่งถือว่าเก่งเพราะว่า
<laughs> ขอบคุณค่ะ เพราะต้องฝึกเยอะพอสมควร
ต้องฝึกมันต้องฝึกเยอะแล้วยิ่งแบบเจอเพลงร้องยากๆสูงๆเนี่ยมันต้องใช้เทคนิคเยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ก็ไประหว่างระหว่างที่จะต้องไปอัดจริงๆเนี้ยค่ะ ต้องฝึกร้องเกือบทุกวันแต่ว่าก็ต้อง
อืม
save เสียงตัวเองไว้ด้วยก่อนที่เราจะร้อง
ใช่ใช่ไม่ใช่ร้องแบบเออมาถึงมา
ก็คือพอไปถึง
พอมาจริงไม่มีเสียง
ไปถึงไม่มีเสียงค่ะ ก็คือแหบไปเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวสุดท้ายนี้เดี๋ยวให้ Fongbeer เนี่ยโปรโมทว่าจะไปฟังเพลงติดตาม Fongbeer ที่ไหนบ้างครับเชิญเลย
ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ Fongbeer จากค่าย จี ดี Entertainment นะคะ ผลงานของเราที่เพิ่งปล่อยเมื่อล่าสุดนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาจะชื่อผลงานว่าเบื่อค่ะ เป็นเพลงซิงเกิลแรกของ Fongbeer เลยนะคะ โดยมีพี่จ้ำที่เป็นเจ้าของวง
อืม
Color Peach นะคะ เป็นผู้แต่งให้ค่ะ
อืม
ก็เดี๋ยวฝากไปติดตามกันที่ช่อง จี ดี Entertainment นะคะ เอ็ม วี มีเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ
อ่าแล้วถ้าเกิดอยากจะติดตามน้อง Fongbeer แบบส่วนตัว ไอ จี หรือ Facebook หรือยังไงบ้างครับ
ก็ ไอ จี นะคะ ติดตามได้ที่ F O N Q B E E R S ค่ะ
อืม
แล้วก็ Facebook ก็จะเป็นชนาการเว้นวรรคขุนวังเลยค่ะ
เดี๋ยวเราขึ้นให้เดี๋ยวเราขึ้นให้ยังไงไปติดตามน้องไปฟังเพลงบอกเลยว่าถึงชื่อเพลงจะเบื่อแต่ฟังแล้วไม่เบื่อแน่นอน
ค่ะ อ่า ไม่เบื่อแน่นอนค่ะ
ยังไงรอดูติดตาม เอ็ม วี ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณน้อง Fongbeer มากเดี๋ยวมีเพลงหน้ามาใหม่นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวช่วงหน้ามีอะไรเราไปดูกันครับ จบไปแล้วครับการสัมภาษณ์ศิลปินวันนี้ต้องขอขอบคุณศิลปินที่มาร่วมสัมภาษณ์กันนะครับผมและครั้งหน้าจะเป็นใครต้องรอติดตามแต่วันนี้ต้องขอขอบคุณครับที่นูมิวสิกครับห้องซ้อมห้องบันทึกเสียงที่ขายอุปกรณ์ดนตรีครับที่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งสามารถสอบถามข้อมูลต่างๆได้ที่แฟนเพจเขานะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามข่าวสารของรายการเราที่แฟนเพจนะครับหรือ YouTube ที่เพลงนี้ต้องฟังครับผมและวันนี้ต้องลาไปก่อนทิ้งท้ายหนึ่งเพลงแล้วกันแล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าวันนี้สวัสดีครับ
ฉันกำลังจะ move on จะไปได้ดีและพร้อมจะลืมเรื่องราวที่มันไม่ควรจะมานั่งจมและเก็บเอาไว้ แต่พอมีคำถาม ว่าเขานั้นอยู่ไหนทำไมไม่มาด้วยกันเหมือนทุกทุกวันไม่เข้าใจ เหมือนวันกลับมาที่เก่า คล้ายว่าจะโดนซ้ำเติม ข้อสงสัยเดิมๆที่ใครต่อใครก็ถามกันจัง ยังคิดถึงอยู่ไหม เลิกกันได้ไงยิ่งฟัง ยิ่งย้ำยิ่งพังไปไม่ไหวฉันมันคนไม่เอาไหนรักแทบเป็นแทบตายถึงแม้ตอนแรกจะดีแค่ไหนสุดท้ายก็ไปไม่รอดสักรายจะเอาคำตอบแบบนี้ใช่ไหมเพราะคุณและคุณจะเลิกสงสัยเอาให้แผลที่ลึกข้างในมันจะถูกขุดคุ้ยจนคุณพอใจ
Yeah ชอบยุ่งกันจังเลยในเรื่องของคนอยู่ในรู้ทุกเรื่องของทุกคนที่เป็นเรื่องของตนซ่อนความสงสัยแกล้งว่าสงสัยกับเอาไปนินทาพจนาข้าก็นึกว่าจะถึงที่ฉันนึงก็เจ็บอยู่แล้วไงถึงที่ฉันก็ไม่เคยคอยใครมาเข้าใจแต่ห้ามไม่ได้หรอกห้ามไม่ค่อยเป็นเมสแต่ยายถึงคราวที่ตอนที่พวกคุณนั้นต้อง break up
เหมือนวนกลับมาที่เก่า คล้ายว่าจะโดนซ้ำเติม ข้อสงสัยเดิมๆที่ใครต่อใครก็ถามกันจัง ยังคิดถึงอยู่ไหม เลิกกันได้ไงยิ่งฟัง ยิ่งย้ำยิ่งพังไปไม่ไหวฉันมันคนไม่เอาไหนรักแทบเป็นแทบตายถึ แม้ตอนแรกจะดีแค่ไหนสุดท้ายก็ไปไม่รอดสักรายจะเอาคำตอบแบบนี้ใช่ไหมเพราะคุณและคุณจะเลิกสงสัยเอาให้แผลที่ลึกข้างในมันจะถูกขุดคุยจนคุณพอใจ ฉันเป็นคนไม่เอาไหนรักจะเป็นจะตายถึงแม้ตอนแรกจะดีแค่ไหนสุดท้ายก็ไปไม่รอดสักรายจะเอาคำตอบแบบนี้ใช่ไหมคุณและคุณจะเลิกสงสัยเอาให้แผลที่ลึกข้างในมันจะถูกขุดคุยจนคุณพอใจ